คุณผู้ชมคะโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นะคะจะเข้ามาช่วยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมชุดปรีโอลิมปิกไทยเตรียม ในการเตรียมทีมที่จะไปปีหน้าที่ริโอเดจาเนโรนะคะในขณะที่นักเตะที่จะถูกเรียกมาเสริมก็คือในตำแหน่งกองหน้าและริมเส้นค่ะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพร้อมกับโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ใกล้รุ่งตรีจักรสังและทีมงานวันนี้ได้ร่วมประชุมเตรียมทีมชาตินะคะแบ่งการทำหน้าที่ในแต่ละชุดโดยซิโก้นั้นจะให้โชคทวีคุมทีมปรีโอลิมปิกแล้วก็เฟ้นหาอีก 17 นักเตะรวมกับนักเตะอีก 33 คนจากรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียที่ไทยจะจัดนะคะรวมถึงชุดแชมป์ซีเกมเพื่อลงทะเบียนใหม่เป็น 50 คนสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เรียกทีมงาน โค้ชโชคก็จะเป็นคนดูแลโอลิมปิกกับพี่โก้ นะครับโดยพี่โก้เป็น head coach เหมือนเดิมนะครับ ส่วนบอลโลกเนี่ยโค้ชโล่งก็จะเป็นผู้ช่วย นะครับเพราะว่าเวลาเราทำงานปุ๊บเนี่ยเราจะต้องอุ่นเครื่อง6 เดือนเนี่ย นะครับจะต้องมีคน in charge
ถ้าอย่างนี้ชัดเจนว่าให้เราโฟกัสที่โอลิมปิกไปเลยนะจะได้ ทำงานกันเต็มที่นะฮะพี่โก้ก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเฮดโค้ชอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในการทำงานจริงๆนะก็อย่างที่บอกนะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะฮะแต่ว่าในส่วนของการจัดการอะไรเงี้ยก็คุยกันนะฮะ
ชุดปรีโอลิมปิกค่ะจะอุ่นเครื่องกับทีมจากตะวันออกกลางหากไม่ได้นะคะก็จะมีการขอให้ทีมในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกมาด้วยแล้วก็จะเดินทางเข้ากาตาร์ก่อนการแข่งขันในเดือนมกราคมปีหน้า1สัปดาห์ค่ะ ขณะเดียวกันใกล้รุ่งตรีจักรสังจะเป็นผู้ช่วยในทีมชุดใหญ่ลุยอิรักวันที่ 8 กันยายนซึ่งพร้อมวางแผนหาที่เก็บตัวนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนักเตะอาจไม่มีสมาธินอกจากนั้นยังเลื่อนการประกาศตัวผู้เล่นออกไปเนื่องจากว่าต้องการดูฟอร์มนักเตะบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บและยังไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดค่ะ